สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชฮะวันนี้เราอยู่กับกล้องที่เรียกว่าเป็นกล้องที่ดีที่สุดตั้งแต่โซนี่เคยผลิตมาโอ้โหและหลายคนนี่ก็ฮือฮากับกระแสของเขาฮะรวมถึงมีข้อสงสัยมากมายว่าตัวนี้มันเก่งยังไงดียังไงฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาชำแหละให้ดูทีละจุดกันเลยครับอยู่ตรงนี้แหละครับกับ Sony Alpha 1 ครับโอ้โหโดยผมอาจจะขอใช้คำว่า A1 แล้วกันนะครับผม ต้องบอกว่ามันเป็นที่ฮือฮามากๆครับเพราะว่ากระแสของเขาเนี่ยออกมาตั้งแต่ทุกคนเห็นสเปคฮะแล้วว้าวกับมันมากว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอผมจะบอกว่าวันนี้ฮะคุณจะว้าวกว่าเดิมอีกครับหลังจากที่ชมวิดีโอนี้ครับผม ก่อนอื่นฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม A1 ตัวนี้ฮะเป็น Full Frame Mirrorless ของ Sony ตัวใหม่ล่าสุดครับผมโดยรูปทรงของเขาฮะหรือการทำงานของกล้อง Full Frame Mirrorless เนี่ยก็จะเหมือนตระกูลต่างๆที่ Sony เคยออกมาฮะไม่ว่าจะเป็น A7 A7R A7S พวกนี้ฮะแต่สเปคของเขาเนี่ยเหมือนจะรวมทุกสิ่งอย่างไว้ในตัวของเขาแล้วฮะเรามาดูกันไปทีละจุดกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกฮะหลายคนเนี่ยถ้าเห็นโฆษณาของเขาแล้วครับ50 เมกะพิกเซลฮะ50 ล้านพิกเซลของเขาฮะมาพร้อมกับความรัวที่ 30 frame per sec แบบ Electronic Shutter นะต้องเรียกว่าขนาดของภาพเนี่ยใหญ่มากฮะและจำนวนในการถ่ายต่อวิของเขาเนี่ยสูงมากๆฮะเหมือนการเอาความเยอะและใหญ่มาผสมกันฮะและสามารถทำได้ครับผมที่ทำได้ขนาดนี้ฮะเพราะเขาใช้ processor Beyond XR ฮะแต่คราวนี้ใส่มาถึง2ตัวด้วยกันฮะโอ้โหเรียกว่ามี2แกนสมองหลักครับปกติเนี่ยแกนสมองเดียวฮะก็สามารถทำอะไรได้มากมายแล้วและที่เด็ดของเขาฮะอยู่ที่เรื่องของ Stack CMOS Sensor ฮะก็คือเรียกง่ายๆว่าการทำงานเนี่ยปกติจะมีเซ็นเซอร์ครับแล้วก็ processor การที่เซ็นเซอร์รับข้อมูลมาข้อมูลแสงมาเนี่ยก่อนที่จะส่งไปที่ processor ฮะมีชั้นของ Stack CMOS ฮะก็คือเป็นเหมือนหน่วยที่คอยจัดเรียงระเบียบระบบของข้อมูลต่างๆก่อนที่จะไปถึง processor ฮะทำให้เขาสามารถบันทึกอะไรที่เยอะและใหญ่ได้ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นระบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Sony กันเลยทีเดียวครับและถ้าจะเจาะลึกลงไปในส่วนของเซ็นเซอร์ครับมีในเรื่องของ micro lens ฮะซึ่งเป็น ชั้นที่อยู่บนสุดของเซนเซอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Gaplet ฮะก็คือเรียกว่าเลนส์แต่ละเลนส์เนี่ยที่เป็นอันเล็กๆฮะตอนนี้เรียกว่าชิดกันมากขึ้นฮะทำให้รวมแสงอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองครับและอีกสิ่งหนึ่งฮะที่หลายๆคนถามเกี่ยวกับเซนเซอร์นั่นก็คือเรื่องของ low pass filter ฮะตัวนี้มีการนำ low pass filter กลับมาใส่ที่เซนเซอร์ฮะเพื่อใช้ในการลดในเรื่องของโมเล่ฮะหรือว่าปรากฏการณ์ตาเสือที่เป็นแบบว่าตารางลายๆอะไรอย่างนี้ในการแยกรายละเอียดฮะทั้งๆที่เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ย 50 ล้านพิกเซลฮะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใส่ low pass filter มาก็ได้ฮะแต่ Sony ฮะเลือกที่จะใส่ low pass filter ไว้ในตัว A1 ตัวนี้ฮะเพื่อลดการทำงานของ processor และให้ processor เอาสมองเขาฮะไปคิดในเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านั่นเองครับ เรื่องต่อไปฮะก็คือเรื่องของ AF และ AE ฮะ Auto Focus แล้วก็ Auto Exposure ของเขาฮะจะเพิ่มความคิดครับ ก็เรียกว่าเขาคิด 120 ครั้งต่อวินาทีฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะถ้าคิด 120 ครั้งฮะและเราถ่ายรัว 30 เฟรมต่อวินาทีฮะเท่ากับว่า 120 หาร 30 ฮะออกมาเป็น4เนี่ยฮะก็คือทุกเฟรมที่เราถ่ายไปเนี่ยเขาจะคิดด้วยกันทั้งหมด 4 ครั้งฮะทำให้เกิดความแม่นยำของระบบโฟกัสและการวัดแสงครับผมก่อนหน้านี้เนี่ย A9 Mark II ฮะเรียกว่าสมองเขาเนี่ยเร็วสุดๆ ไวสุดๆฮะแล้วก็ถ่ายได้เยอะมากๆครับผมแต่เขาจะคิดได้แค่ 60 ครั้งต่อวินาทีฮะถ้าถ่ายรัว 30 ครั้งเนี่ยก็ตก 1 ภาพฮะคิด 2 ทีฮะทำให้อาจจะมีความผิดเพี้ยนในเรื่องของโฟกัสและก็การวัดแสงครับผมแต่ตัวนี้ฮะคิดไปเลย 120 ครั้งฮะโอ้โหแม่นยำขึ้นเยอะมากๆครับแน่นอนครับพอเทคโนโลยีพัฒนาไปแล้วเนี่ยในเรื่องของ EVF ฮะก็ตามมาด้วยครับผม 9.44 ล้านในช่องมองของเขาฮะเรียกว่าเยอะมากๆครับผมเชื่อว่าอาจจะเยอะที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วครับผม 9.44 เนี่ยถือว่าละเอียดมากฮะและมาพร้อมกับศูนย์ blackout ฮะเรียกว่าถ้าเราถ่ายรัวไปปุ๊บเนี่ยจะไม่มีภาพดำเข้ามาแทรกเลยฮะเขาจะใช้การกระพริบที่ขอบเอาเพื่อบอกว่ากำลังถ่ายอยู่นั่นเองครับแค่นั้นยังไม่พอฮะ Sony ยังเพิ่ม refresh rate ในช่องมองภาพมาถึง 240 เฟรม per sec ฮะโอ้โหเรียกว่า 1 วิเนี่ย run ภาพมาให้เราดูในช่องมองถึง 240 ภาพฮะจะช่วยในเรื่องของการ pan กล้องฮะเวลาที่เราดู EVF เนี่ยแล้ววัตถุเคลื่อนเร็วหรือเรา pan ตามเร็วๆเนี่ยก่อนหน้านี้ฮะจะมีในเรื่องของแบบว่าเอ๊ะมองแบบภาพดีลง delay อะไรแบบนี้ฮะในเรื่องของ delay เนี่ยต้องบอกว่ายังมีอยู่นิดๆนะหลังจากที่ผมลองแล้วเนี่ยแต่เรื่องของ frame rate ของเขาฮะ240 เฟรมเนี่ยต้องถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ ช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้พอสมควรกันเลยทีเดียวครับ เรื่องต่อไปฮะเป็นเทคโนโลยีของการถ่ายภาพนิ่งที่เอามาใส่ในตัวนี้ครับผมเรื่องของ Silent Shutter อะไรแบบนี้ยังมีอยู่ครบถ้วนครับผมแต่สิ่งที่เพิ่มมาและพัฒนามากขึ้นนะนั่นก็คือเรื่องของ Anti Distortion ครับผม คำว่า Anti Distortion ก่อนหน้านี้เราอาจจะได้ยินในเลนส์นะเรื่องของความบิดเบี้ยวต่างๆฮะแต่ในเรื่องของกล้องเนี่ยก็มีเรื่องของความบิดเบี้ยวต่างๆเช่นกันฮะยกตัวอย่างง่ายๆฮะอย่างเช่นการ ถ่ายการตีกอล์ฟอย่างเงี้ยแล้วเราถ่ายไปฮะที่ Electronic Shutter เนี่ย อาจจะมีเรื่องของไม้กอล์ฟบิดเบี้ยวฮะเนื่องจากไม้กอล์ฟเนี่ยปกติตรงนะแต่เราอาจจะถ่ายแบบว่าตอนที่เขาหวดไปเต็มแรงอะไม้กอล์ฟเนี่ยจะเลื่อนผ่านเซ็นเซอร์ด้วยความรวดเร็วฮะทำให้ไม้กอล์ฟอาจจะดูเป็นแบบงอๆอะไรแบบนี้ฮะแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถจับได้ฮะและถ้าเราซูมเข้าไปดูที่รายละเอียดของไม้กอล์ฟครับผมอันนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นเยอะมากครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ย วัตถุที่เคลื่อนที่เร็วๆฮะจะเกิดอารมณ์ที่เรียกว่าเหมือนแบบว่าเป็นพิกเซลแบบเป็นเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้ฮะแต่ตัวนี้เนี่ยช่วยแก้ไปแล้วครับถือว่าเน้นรายละเอียดส่วนนี้ได้ดีมากๆครับผมอีกเรื่องหนึ่งฮะที่สำคัญมากฮะใครที่เอาตัวนี้ไปถ่ายในแบบสปอร์ตฮะกดไปรัวๆ30 ภาพอะไรแบบนี้ฮะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของ flicker ฮะตัวนี้เขาเรียกว่า flicker free กันเลยทีเดียวฮะเรียกว่าเรื่องของการกระพริบของไฟฟลูออเรสเซนต์อะไรพวกนี้ฮะถือว่าแก้ไขในส่วนนี้ได้ดีพอสมควรฮะอันนี้ก็ สืบเนื่องมาจากอาจจะออกมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยฮะในสนามกีฬาบางที่เนี่ยใช้ไฟฟลูออเรสเซนต์นะและทำให้มีความเป็นคลื่นในภาพอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาเพื่อลดส่วนนี้โดยเฉพาะครับอีกเรื่องหนึ่งครับที่ตอบโจทย์ช่างภาพสายแฟลชนะนั่นก็คือเรื่องของ X-Sync Flash ของเขาฮะตัวนี้เขาเคลมอยู่ที่1ต่อ400 วิฮะโอ้โหเรียกว่า speed 1ต่อ400อะไรแบบนี้อ้าวทุกคนต้องบอกว่าอาจจะไม่เยอะมากฮะแต่คนที่เป็นช่างภาพเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วฮะว่า X-Sync เนี่ยปกติคือจะอยู่ที่1ต่อ200ฮะหรือว่า1ต่อ250 วินั่นเองฮะก็ถือว่า1ต่อ400เนี่ยตอบโจทย์งานบางอย่างฮะที่ต้องการความรวดเร็วของวัตถุในการจับวัตถุและยิงแฟลชให้ทันด้วยฮะ X-Sync นี่ก็คือการฉายแสงแบบวาบเดียวเลยจบนะฮะจะไม่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ High Speed Sync ฮะอันนั้นจะยิงกระพริบรัวๆฮะ1ต่อ 8,000 1ต่อ 10,000 อะไรแบบนี้ฮะทำได้อยู่แล้วแต่อันนี้เราพูดถึง X-Sync อย่างเดียวฮะตัวนี้ทำได้ถึง1ต่อ400 วิที่เซ็นเซอร์ Full Frame นะแต่ถ้าใครอยากทำได้มากกว่านั้นครับผม crop ลงมาเหลือเซ็นเซอร์ APS-C ฮะทำได้มากถึง1ต่อ500ครับผมทีนี้มาดูในเรื่องของการโฟกัสเขาฮะโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องโฟกัสต่างๆเนี่ยโซนี่เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องฮะแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผมตัวนี้ฮะล่อไป 759 จุดนะถือว่าเยอะมากๆ แต่ว่าครอบคลุมเซ็นเซอร์ฮะครอบคลุมเฟรมเนี่ยอยู่ที่ 92% ครับผมก็เหลือขอบซ้ายขอบขวานิดนึงฮะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามาก แต่ว่าทีเด็ดของเขาฮะ 759 จุดเนี่ยต้องบอกว่าความหนาแน่นของจุดเนี่ยเยอะขึ้นกว่าตัว A9 ครับผมทำให้โอ้โหเรียกว่าวัตถุเคลื่อนผ่านไปในโซน 92% เนี่ยแทบจะไม่มีวันหลุดเลยดีกว่าฮะมันต้องไปโดนจุดใดจุดหนึ่งสักจุดหนึ่งฮะเรียกว่าโอกาสที่จะหลุดโฟกัสเนี่ยยากมากๆครับผมทั้งหมดทั้งมวลฮะ 759 จุดเนี่ยทำงานแบบ Phase Detection ครับผมและที่สำคัญกว่านั้นฮะถ้าคุณ crop sensor เหลือแค่ APS-C ฮะ 759 จุดยังมาครบฮะแล้วก็ทำงานแบบ Phase Detection ด้วยครับโอ้โหหลายคนบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไป crop sensor มันเหลือแค่ APS-C ตรงกลางเนี่ย จุดโฟกัสต้องหายไปฮะอาจจะเหลือแค่ 400 จุดอะไรแบบนี้ฮะและถ้าไปพยายามใช้ Phase Detection ด้วยฮะจุดโฟกัสอาจจะลดลงไปอีกครับผมอันนี้ก็ถือว่า Sony ทำออกมาได้แบบโอ้โหเรียกว่าว้าวกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากจะ crop sensor นิดนึงแล้วเหลือแค่ APS-C ฮะ 759 จุดของเขาฮะเขา simulate ใช้แบบเดิมเลยฮะแต่จุดเนี่ยจะเล็กลงไปฮะแล้วก็ถี่ขึ้นไปอีกฮะทำให้เวลาที่เราถ่ายด้วย APS-C เนี่ยโอ้โหเรียกว่าหลุดโฟกัสยากเข้าไปอีกครับผมอีกโหมดหนึ่งครับที่เรียกว่าเอาใจช่างภาพสายนกครับโอ้โหใครที่ไปถ่ายนกครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำโหมดสำหรับโฟกัสตานกมาโดยเฉพาะฮะโดยการที่เข้าไปเลือกเนี่ยปกติจะมี Human ฮะเพิ่มมาเป็น Animal เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าฮือฮาแล้วครับหลายคนเอาไปลองถ่ายสัตว์แบบนู้นแบบนี้ดูว่าเข้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะแต่ตอนนี้เขาเพิ่มโหมด Bird มาเลยฮะก็คือนกโดยเฉพาะเลยแต่นี้ต้องแอบบอกไว้นิดนึงฮะนกบางตัวที่ อาจจะเป็นตัวสีดำฮะแล้วตาสีดำด้วยกลืนไปเลยเนี่ย กล้องเขาอาจจะงงบ้างฮะจับไม่ถูกฮะหรือว่านกบางตัวที่จุดเนี่ยเต็มตัวลายพลอยไปหมดเลยครับอันนี้กล้องก็อาจจะไม่แน่ใจว่าตรงไหนเป็นตาเหมือนกันนะแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเราไปถ่ายนกปกตินะย้ำคำว่านกปกติทั่วไปพันธุ์ปกติเนี่ยที่มันไม่ได้ลายไม่ได้ดำอะไรมากนะตรงนี้ต้องบอกว่าโซนี่เขา approve ขึ้นมาแล้วก็เอาใจช่างภาพสายนกกันเลยทีเดียวครับก่อนที่จะพูดถึงเรื่องถัดไปฮะฟังก์ชันหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยฮะนั่นก็คือเรื่องของ Pixel Shift ครับผมโอ้โหฟังก์ชันนี้หลายคนฮือฮาฮะเพราะว่า 50 ล้านพิกเซลของเขาฮะพอ Pixel Shift เนี่ยเขาบอกว่าทำได้ถึง 199 ล้านพิกเซลครับโอ้โหในส่วนของ Pixel Shift ฮะจะเป็นการเลือกพื้นที่ในการรับแสงครับผมโดยปกติเนี่ยถ้าเราถ่ายปกติก็คือ เปิดกล้องมาครั้งหนึ่งฮะพื้นที่เซ็นเซอร์ทั้งหมดรับแสง 1 ครั้งฮะได้ 50 ล้านพิกเซลอะไรแบบนี้ฮะก็จะได้ข้อมูลมา 1 ชุดฮะแต่ Pixel Shift เนี่ยจะใช้ข้อมูล 4 ชุดฮะก็คือคุณต้องตั้งบนขาตั้งกล้องที่นิ่งที่สุดฮะและมันจะขยับพื้นที่รับภาพ 4 จุดจึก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 4ภาพอะไรแบบนี้พอเก็บข้อมูลมา 4 ภาพฮะและเขาเอามารวมกันฮะทำให้คุณได้ภาพที่ 199 ล้านพิกเซลฮะหรือว่า Pixel Shift เพื่อให้คุณภาพมันดีขึ้นแต่อยู่แค่ 50 ล้านพิกเซลก็ทำได้เช่นกันครับผมโดยตรงนี้ฮะเขาพัฒนามาเพื่อใช้กับแบบ X-Sync Flash ได้แล้วครับผมก็ก่อนหน้านี้ฮะ Pixel Shift ก็อาจจะมีปัญหาว่า X-Sync กับ Flash ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้ฮะตอนนี้ทำได้แล้วครับผมจบกันไปแล้วฮะกับ part ที่เป็นเรื่องของภาพนิ่งการถ่ายภาพต่างๆฮะต่อไปเป็นเรื่องของ Movie กันบ้างฮะโอ้โหตัวนี้ฮะ ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งที่เก่งครับผมแต่เทคโนโลยีของการถ่าย Movie เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมากมายครับโดยเริ่มที่การถ่ายวิดีโอฮะอันนี้ก็เริ่มจากการถ่ายแบบไม่อั้นครับถ่ายไปเลยฮะจนแบตหมดหรือว่าเมมเต็มครับผมไม่มีตัดอีกแล้วที่ 29 นาทีอะไรแบบนี้ฮะอันนี้ก็ถ่ายยาวๆกันไปเลยฮะ 8K ของเขาฮะ over sampling อยู่ที่ 8.6 ฮะก็คือเรียกว่าถ่ายใหญ่กว่า 8 ฮะแล้วหดลงมานิดนึงเพื่อให้คุณภาพดีขึ้นฮะอันนี้สามารถทำได้ที่ full sensor ฮะมาพร้อมกับ color subsampling ที่ 420 ครับผม 10 บิต แล้วก็ 30 เฟรมฮะอันนี้ก็ทำได้ในเมมในตัวกันเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ 4K กันบ้างฮะจะแบ่งย่อยออกมาเป็น 3 ระบบด้วยกันฮะอันแรกคือถ้าคุณถ่าย Full Sensor เนี่ยจะอยู่ที่ 422 10 บิต หรือ 8 บิตครับผมโดย frame rate ที่มากที่สุดที่ทำได้คือ 60 เฟรมครับผม แบบที่ 2 ฮะ ถ้าคุณอยากได้ 120 เฟรมที่ 4K ฮะ ก็สามารถทำได้ฮะ แต่เขาจะ crop sensor ลงมานิดนึงฮะ โดยคูณเข้าไปที่ 1.1 ฮะ ก็เรียกว่าเล็กลงมากว่า Full Sensor นิดนึงครับผม ระบบต่อไปฮะสำหรับสาย Movie โดยเฉพาะฮะ นั่นก็คือการใช้พื้นที่เซ็นเซอร์เหลือแค่ตรงกลางฮะ ก็คือ Super 35 เองครับ อันนี้เนี่ยจะได้ Over Sampling ไปที่ 5.8 ฮะ แล้วก็ 5.8K นะ ย่อลงมาเหลือ 4K อะไรแบบนี้ฮะก็ถือว่าคุณภาพเนี่ยจะดีขึ้นไปอีกครับผม แล้วก็ทำได้ที่ 422 10 บิตครับผม พูดถึงเรื่อง Movie แล้วฮะ ก็ต้องมาพร้อมกับระบบกันสั่นนั่นเองฮะกันสั่นของเขาก็เหมือนเดิมฮะกันสั่นในเซ็นเซอร์ 5 แกนนะบวกระบบ Active เข้าไปฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลือกเก็บข้อมูลแบบกันสั่นก่อนนะว่ามือเราเนี่ยสั่นแบบไหนนู่นนี่นั่นนะแล้วเก็บข้อมูลของเรื่องการสั่นเนี่ยมาใช้กับระบบตัดต่อทีหลังฮะเรียกว่า ถ้าเราเปิดกันสั่นมากฮะแล้วเราจบเลยเนี่ยมันอาจจะ crop เข้ามาเยอะครับผมแต่ถ้าเราเก็บข้อมูลมาก่อนมาทำในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยเราสามารถมาเลือกอีกทีฮะว่าอยากให้กันสั่นน้อยกันสั่นมาก crop มาก crop น้อยเพื่อให้งานเนี่ยละเอียดมากขึ้นนะอันนี้ก็เสริมเข้ามาครับแน่นอนฮะจุดเด่นของเขายังอยู่ครบถ้วนนะในเรื่องของ S-Log 3 S-Log 2 อะไรพวกนี้ฮะ15 Stop Dynamic Range ฮะยังอยู่ครับ HLG อะไรพวกนี้ฮะที่เคยเป็นจุดเด่นของ Sony เขาใส่มาในตัวนี้ครบเลยครับผมและที่สำคัญฮะ Output ผ่าน HDMI เนี่ยทำได้ถึง 16 บิตเหมือนเดิมฮะแบบ RAW นั่นเองฮะแต่ HDMI ของเขาฮะก็จะเป็นแบบ Type A ฮะก็คือหัวใหญ่ๆเลยนะตอนนี้คือจัดเต็มเลยครับผมส่วนถัดมาฮะก็คือ Sony เนี่ยชูในเรื่องของ Digital Sound ฮะโดยเขาทำพอร์ต Hot Shoe ด้านบนไว้คู่กับอุปกรณ์ XLR ของเขาฮะก็คือถ้าใส่ข้างบนเข้าไปเนี่ยแล้วเราต่อพอร์ตต่างๆฮะผ่านอุปกรณ์ของ Sony เองเนี่ยก็ทำให้ได้แบบ Digital Sound ออกมาเวลาใช้งานเอาไปตัดต่ออะไรต่างๆฮะคุณภาพจะดีขึ้นและปัญหาน้อยลงนั่นเองครับผมส่วนถัดมาฮะช่างภาพ movie เนี่ยชื่นชอบแน่นอนฮะเพราะเขายก S-Cinetone ใน FX6 FX9 ฮะซึ่งเป็นกล้องถ่ายวิดีโอตัวใหญ่ของเขาเนี่ยมาใส่อยู่ในตัวนี้แล้วฮะโอ้โหใครที่ชอบโทนไหนในระบบกล้องตัวใหญ่นะตอนนี้เอามาใส่แล้วครับซึ่งมีให้เลือกใช้มากมายกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ถูกอกถูกใจคอโซนี่แน่นอนครับผมนอกจาก S-Cinetone แล้วฮะไม่พอฮะตอกย้ำด้วย Creative Look ถึง 10 preset ครับโอ้โหเรียกว่าจะเลือกสีเลือกโทนต่างๆฮะให้เข้ากับงานของเราเนี่ยตัวนี้คือครบจบในกล้องตัวนี้เลยฮะทีนี้ฮะหลายคนถามว่าเอ๊ะวิดีโอของ A1 ฮะเรียกว่าเก่งขนาดนี้แล้วฉันจะซื้อในส่วนของ Sony A7S3 ไปทำไมครับโอ้โหผมต้องพูดถึงความแตกต่างในเรื่องของ 4K ของเขาฮะ A1 เนี่ยจะใช้ oversampling ฮะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านพิกเซลฮะแล้วบีบลงมาฮะใช้ 4K ครับผมในขณะที่ A7S3 ฮะเซนเซอร์ของเขาเนี่ยเล็กอยู่แล้วฮะก็คือความละเอียดต่ำฮะ12 ล้านพิกเซลเนี่ยเขาจะใช้เต็มๆเลยฮะเรียกว่า 12 ล้านแล้วมาบีบเป็น 4K ฮะจะคุณภาพสูงกว่าการที่ A1 ตัวนี้ฮะใช้อยู่ที่ 8 ล้านฮะแล้วบีบลงมาเหลือที่ 4K นั่นเองครับผมทำให้คุณภาพของ A7S3 เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดคุณภาพวิดีโอฮะยังดีที่สุดของ Sony อยู่ครับผมเรื่องฟังก์ชันทั้งหมดฮะผ่านไปแล้วฮะทีนี้มาดูองค์ประกอบภายนอกองค์ประกอบปลีกย่อยกันบ้างฮะว่ามีอะไรกันบ้างฮะเริ่มที่ตัวชัตเตอร์ของเขาฮะตอนนี้เป็นแบบใหม่ครับผมหลายคนก่อนหน้านี้ถามว่าเฮ้ยม่านชัตเตอร์เป็นแบบไหนฮะแต่ตอนนี้ครับผมเขาเปลี่ยนม่านชัตเตอร์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ฮะเรียกว่า เบาแข็งแรงทนทานแล้วก็อึดมากขึ้นฮะ โดย Sony เนี่ยเคลมอยู่ที่ 500,000 ครั้งฮะ แบบ mechanic ฮะ กดไปเลยฮะ จุดๆๆนี่ได้ 500,000 ฮะ 500,000 นี่ถ้าถ่ายหมดก็ถือว่าเป็นช่างภาพที่รัวยับครับผม ถึงจะใช้ครบ 500,000 ครั้งครับผม body ของเขาฮะแน่นอนฮะแมกนีเซียมอลลอยเหมือนเดิมฮะเบาแข็งแรงทนทานฮะมาพร้อมกับงาน seal ครับผมที่เรียกว่ากันชื้นกันความร้อนกันในเรื่องของฝุ่นต่างๆฮะตัวนี้ Sony ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งครับผมและที่สำคัญฮะการ์ดของเขาฮะตัวนี้ฮะก็จะมาพร้อมกับระบบใหม่ๆนั่นเองฮะก็คือใช้ในเรื่องของ CF Express ฮะ Type A นะเป็นย้ำว่าเป็น Type A นะอันเล็กๆเนี่ย2สล็อตครับเป็น2สล็อตตรงนี้ฮะและทั้ง2สล็อตเนี่ยสามารถใส่ส่วนของ SDXC ได้ฮะก็คือเอา SD card เนี่ยมาใส่ก็ได้ฮะช่องนึงจะใส่ CF Express ช่องนึงใส่ SD card หรือว่าจะใส่ CF Express ทั้งคู่ฮะเพื่อ backup ความแรงฮะหรือว่าถ้าเราอาจจะไม่ได้นี้ CF Express ฮะก็สามารถใส่ SD card ทั้ง2สล็อตได้ครับผมและตัวนี้ฮะหลายคนก่อนหน้านี้บ่นว่าฟังก์ชัน Sony เยอะมากๆโอ้โหใช้ยากฮะก็คือ Sony เนี่ยเขาทำฟังก์ชันในเมนูไว้เยอะมากๆฮะหลายคนงงหาไม่เจออะไรแบบนี้ฮะตอนนี้เขาจัดใหม่เป็นแบบแนวตั้งแล้วครับมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆฮะที่ใช้งานง่ายขึ้นฮะระบบ Full Touch Menu ฮะก่อนหน้านี้คือต้องใช้จอยสติ๊กต่างๆฮะไม่สามารถกดได้ตอนนี้คือกดได้หมดแล้วครับผมเป็น Full Touch เลยครับมาพร้อมกับ 164 ฟังก์ชันนะแล้วก็ Custom Key รอบกล้องเนี่ย 17 จุดด้วยกันฮะโอ้โหเรียกว่าอยากให้ฟังก์ชันอะไรอยู่ตรงไหนฮะตัวนี้จัดเต็มเลยฮะข้างบนก็จะมี C1 C2 ฮะด้านข้างก็จะมี C3 แล้วก็รวมถึงด้านล่างก็สามารถตั้งเป็น C4 ได้ฮะอันนี้ก็คือ custom เองหมดได้เลยจ้ะแต่จุดหนึ่งที่เสียดายมากๆของ Sony Alpha 1 นะโอ้โหเรียกว่าหนีไม่พ้นนะเรื่องที่หลายคนจับตามองนั่นคือเรื่องของจอของเขาฮะยังจะเป็นการเปิดขึ้นมาแบบนี้ฮะแล้วก็ได้สุดประมาณนี้นะรวมถึงการก้มก็เท่าเดิมฮะเท่านี้ครับผมก่อนหน้านี้เนี่ย Sony ออกมา2ตัว3ตัวฮะที่จอเนี่ยหมุนออกด้านข้างนะหลายๆคนก็ถูกอกถูกใจฮะเรียกว่าสไตล์ของคนไทยเนี่ยจะ need เรื่องของการเอาจอออกด้านข้างฮะแต่ Sony เนี่ยเขาเคลมว่าจอแบบนี้ฮะเป็นที่ตอบโจทย์ของคนอเมริกาแล้วก็ยุโรปฮะไม่แน่ใจว่าคนไทยหลายคนก็อาจจะชอบแบบนี้หรือเหมือนกันหรือเปล่าฮะแต่ส่วนตัวของผมนะจะชอบแบบออกข้างมากกว่าฮะจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆฮะก็คือปุ่มฟังก์ชันที่เป็น dial ทั้งหมดของเขาเนี่ยแทบจะทุกอันเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหมดเนี่ยก็คือต้องกดก่อนนะถึงจะหมุนได้ฮะก็คือล็อกไว้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเรื่องของไดฮะจะถ่ายช็อตเดียว single shot หรือว่าจะรัวอะไรแบบนี้ก็ต้องกดตรงนี้เหมือนกันนะรวมถึงเขาย้ายในเรื่องของ โหมดในการโฟกัสฮะ AFS AFC ฮะอยู่ตรงข้างนอกตรงแหวนใต้ล่างนี้ แล้วก็ทำตัวล็อกมาเล็กๆด้วยฮะผมทำให้ ใครที่เป็นสายโปรเนี่ยโอ้โหเรียกว่าฟังก์ชันนี่คือใส่มาอยู่ข้างนอกฮะรวมถึงการชดเชยแสงฮะตรงนี้ก็เป็นปุ่มเล็กๆสำหรับกดให้ล็อกด้วยครับกดทีนึงก็ปลดล็อกกดทีนึงก็ล็อกครับผมทำให้ฟังก์ชันของเขาเนี่ยดูโปรมากขึ้นฮะแล้วก็ใส่ใจกับงานซีเรียสฮะทำให้มือเนี่ย บางทีเผลอไปโดนอะไรแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นน้อยลงฮะและอีกจุดหนึ่งฮะที่หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามามากๆเลยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะทำไมหลังๆเนี่ยโซนี่ถึงไม่มีรูที่ฝาแบตเตอรี่ฮะโอ้โหใครที่จะใช้ dummy แบตเตอรี่นะหาสายรูออกมาไม่เจอฮะก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำรูให้ฮะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโซนี่หลายๆรุ่นก็จะมีรูที่ฝาฮะรวมถึง Canon Nikon เนี่ยเขามีรูกันหมดเลยครับผมแต่หลังๆเนี่ยโซนี่บอกว่าฉันไม่ใส่รูมาแล้วครับถ้าใครจะใช้ dummy แบตเตอรี่ฮะถอดฝาออกไปเลยครับแล้วก็สามารถใช้งาน dummy แบตเตอรี่ได้นั่นเองฮะก็เรียกว่า กล้องจะทำงานได้เนี่ยไม่ need ที่จะให้ฝาปิดอยู่แล้วฮะถอดฝาออกไปก็สามารถใช้งานได้ครับผมระบบเชื่อมต่อต่างๆฮะยังมีอยู่ครบถ้วนฮะบลูทูธ Wi-Fi ฮะแต่ได้เพิ่มมาในกล้องตัวเล็กๆแบบนี้ฮะนั่นคือพอร์ตแลนฮะโอ้โหเรียกว่าถ่ายปุ๊บส่งข้อมูลปั๊บอะไรแบบนี้ฮะสายกีฬาต่างๆข้างสนามบอลฮะต้องการถ่ายแล้วมีสายแลนฮะก่อนหน้านี้เนี่ยโซนี่ก็ถ้าจะเลือกตัวที่มีสายแลนก็อาจจะมีตัวเลือกจำกัดฮะแต่ตัวนี้ก็คือสามารถทำได้แล้วฮะเอาใจสายกีฬาสายงานซีเรียสครับผมรายละเอียดปลีกย่อยของชนิดไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมาในนี้ฮะในส่วนของ JPEG ฮะเขาเพิ่ม Light JPEG มาครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะมี Standard นะมีไฟล์มี Super File อะไรแบบนี้ฮะก็เรียกว่าคุณภาพกลางดีแล้วก็ดีมากครับแต่ตอนนี้เพิ่มในส่วนของ Light JPEG มาฮะก็เรียกว่า ต่ำกว่า Standard ลงมานิดนึงฮะทำให้การบีบอัดเนี่ยมากขึ้นเองฮะแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บครับผมรวมถึงฝั่ง RAW กันบ้างฮะก็เพิ่มความละเอียดขึ้นมาในการเลือกใช้ฮะก่อนหน้านี้เนี่ยอันบนนะจะเป็น uncompressed ฮะก็คือเรียกว่าเต็มๆครับผมส่วนอันล่างเนี่ยก็คือ RAW แบบ compressed ครับผมแต่ตอนนี้เพิ่มอันกลางขึ้นมาเรียกว่าเป็น lossless ฮะก็ถือว่าดีกว่าพวก compressed ฮะแต่ก็ไม่เท่ากับพวก uncompressed ฮะทำให้ขนาดไฟล์เนี่ยเล็กลงมานิดหน่อยฮะก็ใครที่เป็นสายถ่าย RAW ฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้เลือกใช้กันด้วยครับผมและเรื่องสุดท้ายที่อยากจะบอกก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับผมหลังจากที่ Sony ไทยฮะประกาศราคาออกมาแล้วฮะไม่ถึง 200,000 บาทครับผมหลายคนว่าอุ้ยทำไมมันราคาสูงอะไรขนาดนี้แต่ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าราคาไม่ถึง 200,000 บาทครับผม ราคานี้ถือว่าประเทศไทยถูกที่สุดในโลกครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมราคาที่ประเทศไทยถึงถูกที่สุดในโลกฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่ราคาที่เขาประกาศในยุโรปในอเมริกาในเอเชียต่างๆฮะปาเข้าไป 230,000 อะไรแบบนี้ฮะ แต่ประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวไม่ถึง 200,000 ฮะ เรียกว่าใครที่อยากจะไปรอของหิ้วของ grey market ต่างๆฮะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องรอฮะ ซื้อของศูนย์ไทยฮะ ถูกที่สุดในโลกตอนนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะกับฟังก์ชันของ Sony Alpha 1 นะ โอ้โห ต้องเรียกว่าจัดเต็มยิ่งกว่าจัดเต็มจริงๆครับ Sony ฮะ ฟังก์ชันหลักเนี่ย Sony เขาก็ใส่มาครบแน่นๆเลยฮะ รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆฮะ Sony ก็ใส่ใจที่จะตอบโจทย์ลูกค้าฮะที่เรียกร้องมาฮะ บางจุดเนี่ยมีปัญหา Sony เรียกว่าใส่มาเต็มแล้วฮะในตัวนี้ครับผม แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ